สวัสดีค่ะ รหัสกอไก่ห้าสิบเก้า รุ่นนี้จะเป็นชุดเซ็ตผ้าลินินนะคะ จะได้ทั้งเสื้อและกางเกงไปเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมดสี่สี จะมีสีกรม สีเขียว สีแดงไวน์ และสีฟ้าค่ะ ตัวแรกตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นผ้าลินินนะคะ เนื้อผ้าจะมีความนุ่มนิ่ม ไม่แข็งไม่สาก ไม่กระด้างผิวแน่นอนค่ะ รุ่นนี้จะมีไซส์เดียวนะคะ จะเป็น free size อก สี่สิบสี่ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ตัวต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ หรือเขียวหยก บอกเลยว่าสีสวยมากๆค่ะ ใส่ง่ายใส่สบาย detail เขาจะเป็นงานฝีมือตกแต่งเป็นรูปดอกไม้และประดับมุกนะคะ ตัวที่สาม ตัวนี้จะเป็นสีแดงไวน์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าสีนี้ขับผิวสุดๆค่ะ ความเก๋อีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ เขาจะตัดแต่งระหว่างผ้าสีพื้นกับผ้าลายค่ะ รุ่นนี้ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะรายละเอียดเขาเยอะจริงๆค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ จะออกเป็นสีฟ้าละมุนละมุนนะคะ ใครที่ชอบสีหวานๆแนะนำสีนี้เลยค่ะ กางเกงเขาจะมีกระเป๋าให้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ใส่ง่ายใส่สะดวกใส่สบายในราคาสุดคุ้มเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ครบแล้วนะคะทั้งสี่สีกับรหัสกอไก่ห้าสิบเก้า ใครสนใจสามารถโทรมาสั่งได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ให้ทางด้านหน้านี้เลยค่ะ ถ้าโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวก สิบ บาท ตลอดการจัดส่งในรอบบิลเดียวกันค่ะ อยากให้ลูกค้ารับไปลองจริงๆนะคะ คนละชุดรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามช่องร้านทิราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแบบใหม่สวยๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ